เราใช้หูฟังเสียงดนตรี รับรู้รสชาติ เหมือนกับเราใช้ลิ้นเคี้ยวอาหาร ลองเปรียบเทียบว่าเราสามารถ ดื่มด่ำกับรสชาติของดนตรีได้หรือไม่ ดนตรีจะพาเรา ดำดิ่งลงไปในอีกโลกหนึ่ง เป็นโลกที่ลึกกว่ากล้ามเนื้อ ทะลุเข้าไปที่เอ็นกระดูก ลงไปที่โสตประสาทที่ลึก กระตุ้นการทำงานของต่อมต่างๆ ให้ดีขึ้น ซึ่งแม้แต่ฝังเข็มก็ทำไม่ได้ แต่เสียงดนตรีเนี่ย มีความลึกละเอียด ขอเพียงเรารู้ศาสตร์นี้ เคล็ดวิชา แล้วใส่ใจ ติดตามอย่างต่อเนื่อง ร่างกายจะเกิดการผ่อนคลายและสัมผัส ได้แววไว ซึ่งพลังเหล่านี้มีอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว มันมีมันมาตั้งนานแล้ว แต่เราไม่ได้มีเวลา ไม่ได้ใส่ใจไปสัมผัส ยุคสมัยนี้ มีความหลากหลาย มีความสะดวก ที่จะใช้ อุปกรณ์เครื่องมือ เพื่อกระตุ้นให้ร่างกาย มีการผ่อนคลายเพิ่มขึ้น